เรียนท่านศาสตราจารย์ดรบัณฑิตเอื้ออาภรณ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติ ในนามผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านดรจันเพ็ญเมฆาอภิรักษ์ท่านรองปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ท่านคณะกรรมการบริหารศูนย์ เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาติท่านผู้บริหารผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ผู้แทนจากสถาบันการศึกษาภาคเอกชนนะครับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้หนาตามากนะครับถึงแม้ว่าจะมืดๆไปนิดหนึ่งนะครับในนามของผู้บริหารศูนย์นะครับเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์แห่งชาตินะครับ เอ่ออยู่เราอยู่ภายใต้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับหรือว่าสวทช ขออนุญาตกล่าวต้อนรับครับ และขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่านที่ให้เกียรติมาเข้ามาร่วมในพิธีเปิดการประชุมวิชาการและนิทรรศการ เนคเทค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เนคเทค เอซ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งในปีนี้เรายังคงได้รับการสนับสนุน อย่างต่อเนื่องนะครับรวมทั้งมีผู้สนับสนุน หน้าใหม่อีกหลายท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ท่านได้เห็นเล็งเห็นประโยชน์นะครับแล้วก็ความสำคัญของเทคโนโลยีเซ็นเซอร์นะฮะซึ่ง ทำให้นะครับ มีผู้ที่ได้สนใจเข้าร่วมนะครับลงทะเบียนในงานเนี่ยตอนนี้ผมเข้าใจว่าทะลุ หนึ่งพันหกร้อย ท่านไปแล้วนะครับ เนคเทค สวช ครับเราเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือกระทรวงอวนะครับเรามีพันธกิจสำคัญนะครับในการที่จะเป็นเครื่องจักรสำคัญฮะ ในการสร้างฐานรากทางเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับประเทศผมผมเรียนย้ำแบบนี้ในทุกเวทีครับว่า เนคเทค สวช เราคงต้องการที่จะเชื่อมต่อระหว่างผลงานวิจัยนวัตกรรมนะครับลงมาสู่การใช้งานในสังคมนะครับสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศอันนี้ก็อยู่ในพรบหลักของสวทชเลยนะฮะแล้วเราก็มุ่งมั่นที่จะดำเนินการในสิ่งนี้เนี่ยมาจนกระทั่งปัจจุบันครบอายุ สามสิบแปด ปีของการก่อตั้งแล้วนะครับ การจัดงานประชุมวิชาการนะครับประจำปีนี้ต้องบอกว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่เราจะได้ถือโอกาสนะครับกลั่นกรองนะครับคัดสรรผลงานที่ สามารถที่จะส่งส่งมอบให้กับสังคมได้ ในทุกๆปีครับเรามีโครงการวิจัยและพัฒนาเนี่ยนะครับหรือโครงการที่พัฒนานวัตกรรมนะฮะแล้วส่งมอบออกสู่ภายนอกเนี่ยมากกว่า สองร้อย โครงการนะครับก็ไม่ใช่ว่าทุกโครงการจะประสบความสำเร็จนะฮะ บางโครงการเนี่ยก็ยังคงจะต้องดำเนินการต่อไปนะครับบางโครงการเนี่ยถึงขั้นที่เรียกว่ามีผู้ใช้เนี่ยเป็นหลักล้านคนแล้วนะฮะแต่ความยั่งยืนจะเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องคุยกันต่อไปนะครับ ก็ในงานประชุมวิชาการครั้งนี้เราก็จะถือโอกาสครับคัดเลือกเอาผลงานสำคัญสำคัญเนี่ยมานำเสนอให้กับผู้ที่สนใจนะครับซึ่งในปีนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นครั้งที่ สิบเจ็ด ของการจัดงานแล้วนะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คนนะครับ ความพิเศษของ งาน NECTEC ACE นะครับในแต่ละปีนะครับ ผมได้เลือกเอา เทคโนโลยีภายใน เนคเทค เนี่ยนะครับมาจัดเป็นธีมสำคัญในแต่ละปีที่แตกต่างกันไปนะครับปีนี้คือเรื่องของฐานรากเทคโนโลยีก้าวไกลพัฒนาไทยก้าวหน้าในหัวข้อ The Next Era of Thai Intelligent Sensor เปิดโลกเทคโนโลยียุคใหม่ด้วยเซ็นเซอร์ไทยอัจฉริยะนะครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้อำนวยการสวทช.ได้กล่าว ไว้บ้างแล้วนะครับว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในวงการของ เอ ไอ Big Data เราจะมี Big Data ได้ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนา เอ ไอ ได้ เราคงขาด Network ไม่ได้ ไอ โอ ที ไม่ได้ Network ไอ โอ ที จะมีแล้วก็ต้องมีเซ็นเซอร์นะครับซึ่งเป็นตัวต้นน้ำเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าผมต้องเรียนครับว่า เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ในประเทศไทยมีสถานภาพเป็นอย่างไรมีบทบาทอย่างไรปัจจุบันนี้เราควรจะต้องส่งเสริมในเรื่องไหนอย่างไรวันนี้เราคงจะได้มีโอกาสที่จะนำเรื่องนี้มาหารือพูดคุยกันในเสวนาและก็ การ จัดนิทรรศการด้วยนะครับ ในงาน NECTEC ACE ปีนี้ครับเเราจัดขึ้นเพียงวันเดียวจริงๆทุกปีเราก็จัดวันเดียวนะฮะเพื่อที่จะ อัดแน่นไปด้วยสาระเนื้อหานะครับ อันประกอบด้วยนะครับเจ็ดหัวข้อสัมมนาวิชาการนะครับรวบรวมวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐและเอกชนมากกว่า สี่สิบ ท่าน นะครับห้าสิบบูธนิทรรศการที่แสดงอยู่ด้านหน้านะครับ เต็มไปด้วยผลงานเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่ได้รับการคัดสรรมาแล้วพร้อมที่จะประยุกต์ใช้ในงาน ในงานจริงนะครับในหลายอุตสาหกรรม และงานวิจัยขั้นสูงนะครับที่ มุ่งสู่อนาคตในในเรื่องของเทคโนโลยีเซ็นเซอร์รวมร่วมด้วยผลงานจากทางพันธมิตรนะครับทางภาครัฐและภาคเอกชนสมาคมและก็สถาบันการศึกษาด้วยครับ และภายหลังการจัดจัดงานนะครับ เเรายังเปิดให้ผู้สนใจสามารถรับชมบันทึกการสัมมนาเสวนาวิชาการและข้อมูลนิทรรศการนะครับผ่านทางเว็บไซต์ nectec dot or dot th slash ace สองพันยี่สิบสี่ สำหรับงานในวันนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณท่านประธานอีกครั้งนะครับ รวมถึงท่านผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนทั้ง ยี่สิบหก หน่วยงาน ที่ได้เล็งเห็นประโยชน์ และก็ร่วมสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ให้บรรลุผลสำเร็จตามความมุ่งหวัง ตลอดจนหน่วยงานเครือข่ายพันธมิตรที่เข้ามาร่วมจัดนิทรรศการร่วมกันนะครับ ผมเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าทุกหน่วยงานในที่นี้จะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตการพัฒนาเทคโนโลยีเซ็นเซอร์อัจฉริยะให้เกิดขึ้นภายในประเทศ รวมถึงการเชื่อมโยงให้เกิดระบบนิเวศที่จะเข้ามาสู่การยกระดับอุตสาหกรรมเซ็นเซอร์ของประเทศไทยนะครับ ให้มีศักยภาพพร้อมพร้อมที่จะเข้าสู่ตลาดการแข่งขันในระดับสากล และท้ายสุดก็คือการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ครับผม ขอขอบพระคุณดรชัยวุฒิวิวัฒน์ชัยผู้